ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารอีกต่อไป เมื่อมีเจ้า Nutri Vision Mini ขั้นตอนแรกเชื่อมต่อ Wi-Fi มือถือเป็น สองจุดสี่ จี กดบวกเพิ่มอุปกรณ์ Nutri Vision Mini กดถัดไป กดปุ่มให้อาหารค้างไว้ ห้า วิ กด ถัดไป กดใส่รหัส Wi-Fi สแกน คิว อาร์ Code ระยะประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร จนได้ยินเสียงปิ๊บ กดได้ยินเสียง รอการเชื่อมต่อใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สามารถเปลี่ยนชื่อได้ การตั้งค่าการให้อาหาร สามารถเลือกวันเวลา จำนวนครั้งต่อวัน และปริมาณอาหารได้ตามที่ต้องการ ปริมาณขั้นต่ำ ห้า กรัม การปล่อยอาหารจะมีเสียงแจ้งเตือน ด้านในใบพัดจะหมุนปล่อยอาหาร จุดเด่น มุมกล้องกว้าง ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล สามารถบันทึกภาพและเปิดไมค์คุยโต้ตอบกับสัตว์เลี้ยงได้ ดูสัตว์เลี้ยงผ่านแอป Petoneer ได้ แจ้งเตือนปริมาณอาหารหากใกล้หมด ใต้ฝาเครื่องมีช่องใส่ซองกันชื้น รอบฝาเครื่องมีซิลิโคนช่วยป้องกันไม่ให้มดเข้าเครื่อง